ตื่นเช้ามากินข้าวล้างปากด้วยของหวานอะไรอย่างนี้ตั้งแต่น้ำหนัก หกสิบ นิดๆตอนนี้ขึ้นมา แปดสิบ แปดสิบสองฮะเช้ามาก็หาร้านน้ำปั่นกินแล้วพอกินเสร็จหมดแต่ช่วงบ่ายก็ต้องลงมาหาน้ำในตู้กินอีกซึ่งแทบแทบจะไม่กินน้ำเปล่าเลยฮะอยากลดโดยที่แบบไม่ต้องออกกำลังกายเพราะบางทีเราก็นั่งทำงานอยู่หน้าคอมทั้งวันไม่มีเวลา แต่ก็อยากกินน้ำหวานอยู่ฮะเมื่อก่อนไม่ได้แต่งชุดสีทึบแบบนี้ฮะมีคนบอกว่าตอนใส่เสื้อพวกสีขาวๆสีโปร่งแสงแล้วดูอ้วนก็เลยเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจเลยก็เลยต้องใส่เสื้อสีทึบตลอดเลยครับตอนนั้นแฟนกลับต่างจังหวัดแล้วทีนี้ไม่มีคนทำกับข้าวเราก็ลงมาหาข้าวกินตามปกติประจำวันของเราแต่ทีนี้แม่เราก็ลดน้ำหนักอยู่เหมือนกันเราดันไปเห็นเอ่อโปรตีนของแม่ที่แม่เขาทานอยู่แล้วไปสะกิดใจตรงที่ข้างกล่องมันเป็นลูกแก้วชานมไข่มุกครับขอลองชิมได้ไหมก็เอามาชิมซองนึงแล้วทีนี้พอกินปุ๊บออกฤทธิ์เลยไม่หิวข้าวไม่หิวน้ำหวานเลยฮะพอมาอีกวันนึงขโมยของแม่มากินอีกซองนึงแล้วรู้สึกเหมือนเดิมแล้วทีนี้คุณแม่เห็นเหมือนเราจะชอบแม่ก็เลยให้มาเออกล่องนึงกินหมดกล่องนึงโดยระยะเวลาแค่สองอาทิตย์จากน้ำหนักที่อยู่ แปดสิบถึงแปดสิบสอง มาประมาณสองปีเหลือ เจ็ดสิบหก ครับผมแนะนำให้ลองทาน แซด แซด เอส Pro ตัวนี้ฮะคือผมอะไม่ชอบออกกำลังกายนั่งทำงานหน้าหน้าคอมตลอดยังไงมันก็ต้องมีภาวะอ้วนขึ้นมาแน่นอนอยากให้เพื่อนๆลองเปิดใจทานดูฮะไม่ต้องออกกำลังกายไม่ไม่ต้องทำอะไรเลยกินอันนี้แทนแล้วมันจะอิ่มแน่นอนทานง่ายครับมีหวานนิดแต่เป็นหวานที่ดีต่อสุขภาพทานแล้วไม่ฝืดคอเหมือนโปรตีนตัวอื่นครับผมกลืนง่ายวัยรุ่นน่าจะชอบครับผม